เออสสเปิ้ลจากอุบลราชธานีฝากแซวว่าน้ำจ่ายค่าเน็ตหรือยังยาสระผมอย่าเพิ่งเข้า ตอนนี้ถามกันมาเยอะมากว่าพี่อิมใช้ยาสระผมอะไรช่วยตอบให้น้องๆหน่อยนะคะพี่อิม
มันจะลบนะเฮ้ยมันจะลบ อ่ะ
เอามาแล้ว
อ่ะมันไม่ได้
อ๋อใช้อยู่เหรอ
อ่ะ อย่างนี้เลยแล้วกันนะคะ
เมื่อกี้ request ไปแล้วไม่ยอมรับเลยต้องมันเดินมาตามเอง
เออ
เอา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 ไอ้น้ำเข้ามาใหม่น้ำไม่มียังไม่ขึ้นมา
อ่ะ
ไหนเออมาละนี่คือน้ำละ
อ่ะ
พี่หญิงรับน้องด้วยค่ะเมื่อกี้น้อง request ไป
รับแล้วรับแล้วรับแล้ว รับแล้วรับแล้วรับแล้ว น้ำเข้ายัง
เอาใหม่นะ
เฮ้ยเล่นอะไรอยู่
อ่า request ไปแล้วค่ะเมื่อกี้
คะนี่
รี request แล้ว
แล้วพอรับเสร็จน้ำก็จะเดินไปอีกห้องนึงเหรอ
อ่ารับแล้วโอเค
อ่าโอเค
ไม่เดี๋ยวเสียงมันตีกัน
ต้องมันลบ
เดี๋ยวเสียงตีกัน
อ๋อ
เพราะว่าพี่น้องเขาอยู่บ้านเดียวกันเดี๋ยวเสียงตี
อยู่ตรงนี้โอเค
เสียงดังนะ
อันเนี้ย